เออแสดงตัวพ่อหู้ผู้มาฟังจะเฝ้าบน
มันท่านมีบริวารอย่างนี้ล่ะ
อาขวบมึงไอ้เหือ ข้าพเจ้าคือนายโจรมีหน้าที่หดร้ายหมายขาแต่ท่าเดียว
แม่นแล้วขั้นขายก๋วยเตี๋ยวเขาก็เอิ้นพ่อค้าไปซะก็
ขึ้นรถไฟแล่นเลี้ยว
ไปใช้เอก ล่ำให้มันแล้วตะกอนจังหนีโอ้ย เหตุงานสุกเอาเผากินทิมกลางว่างเครื่องงานกูก็ที่ห้างย้อนมาล่ำตุ้มปอบเป็นอีหลีนี่ละ
กูนายปอซีฟังล่ำเด้
เอ้ยขึ้นสองคำ
ภาคเหยียบยางมือ
คือวางสั่น
ทั้งเว้าทั้งจม กันยังว่าก่อนล่ำเขา เจ้าก็ฟังเขาสิยายเม็ดยายน้อยไปในไปหยัง
ข่อยวานเจ้าสิขึ้นรถไฟหนีจากงานข่อยเลยแล้วเนี่ย
เลย ฟังเขาสิยายมันก่อนล่ำมันไปได้เบียงกันเนี่ย
สีใหญ่เวทใหญ่หน่วย
เออ
เนี่ยใหญ่ห่างเลยเด้อ
มันไปหยัง
ที่ขั้นสาม ขั้นฝนบดีแล้วหญ้าใครเขียดเกิดกันแล้วเลยท่านแล้วบาดเนี่ย
ว่ามันสามเขาสามมันเนี่ยเนื้อหาสาระว่ามันพืชผล
โอ้ที เนาะ บึกไข่เว้ย
เว้ย เนี่ยหอดใส่ละ
ขึ้นรถไฟแล่นเลี้ยว
ทั้งสี่เหรอมันฆ่าโมโหอยู่อ่ะ
เฮ้ย เจ้าจะสอหมอลำข่อยหลายหมอลำข่อยลืมความล่ำล่ะ
แล่นเลี้ยว
ไม่ยังแลนเลี้ยว
ขึ้นรถไฟนั่นละ
เอ๊ะกูบ่ได้ยินคำว่าขึ้นรถไฟ
ขึ้นไว้แล้วว่าหันจะให้ลงอีกขี้ข้านขึ้น
งูหมอลำจะได้มามาไงเถอะเนี่ย เศร้าคุยกันตั้งโดนสิมันแลนเลี้ยวเลยมาเลยนะ เกิดผู้เขาเจ้าเขาก็มานั่งลงว่าหันไม่ยังสู้แลนเลี้ยวพอดีไว้ละ ว่าเต็มมัดทุกคำมันจังค่อยมีทีมา
คันคอยล่ำความเก่าเจ้าก็สิว่าคือการล่ำแม่นบ่
บ่ บ่ว่าจักเม็ด
บ่ว่าติ
มันจังมีทีมา
บ่ว่าก็สิตื้มให้
จะไปเฮ็ดสุกเอาเผากินปะนั่น
สิตื้มให้ซั่นน่ะ
เฮ็ดงาน
ขึ้นรถไฟแล่นเลี้ยวลงไปฮอดสงขลา
ไปตายยังไก่แต่บอกว่าเล่นอยู่ละวัดป่าหันโอ้ยเฮ็ดยังไม่กูนักอกนักใจน้ำมอลำตุ้มปอบอีกเลย
สิไปไต้หวันก็สร้างข่อยไปยองนะ
มันก็ยากก็ผู้ไปส่งเขาที่ละวัน
ข่อยซื้อกินอะไร บ่ต้องไปส่งข่อย
อ๋อ
มันสิจานละแสนมาเขาซื้อเนี่ย
เออจากหูคันว่าจังสั่งก็แล้วไปสิไปไกลก็นั่นข่อยก็บ่ว่า นอกเกิดหมอลำแกล้งเจ้าภาพ ลำเลยแล้วแหละพากันขี่เครื่องบินไปเส้นกินอยู่ไต้หวันพุ่น ให้เจ้าภาพเป็นผู้รับผิดชอบแล้วโอ้ยเฮ็ดบุญวัน
ยากตายมันนั่นจะอยู่ได้กินนี่ไหม
โย่คนเฮามาหายื้อยามทำข้าวก็ ก็
มีฮอดปลาแดกขายผลที่ไต้หวันน่ะฮอดสมปลาจอมสมปลาน้อยผลแก้วปลาแดกมีเบิด
บ่ได้ว่าได้ล่ะมีหมดละทุกมองนั่นละพูดถึงว่าแต่เนี่ยไปติดหนี้ติดสิน
ซื้อสองทำไมกินได้แปดเดือนพูดอ่ะ
แม่นแนวท่านกินว่าท่านฮอดหมู่เกิดเฮ็ดพุ่นต่อ
ว่ารู้แล้วกูก็ ช่างเว้ย
เอาเฮ็ดงานวันเกิดเที่ยเดียว ให้หมอลำทุกข์ย้อนย้อนเสียค่าเครื่องบินไปจ่ายค่ากับเขาวอีกก็ตกใจเลย
โอ้เศร้าสมเศร้าปากกันไหม
ลำก็ว่าตั้งใจลำเจ้าก็หยุดเจ้าก็หยุด
เนี่ยฮอดใส่อีกแล้วบู
แน่แน่ลืมอีกล่ะ ขึ้นรถไฟเลยแล้วลงไปมาสงขลา
โอ้ ขึ้นรถไฟแล่นเลี้ยวลงไปฮอดสงขลา
อ่า
ไปที่เมืองยาราขี่รถไฟไปหาปน
โอ้เดินสายหาปนจริงๆตัว
คันมันมีคนหน่อยแต่เงินหลายข่อยปนอยู่
มันคือสลัดแต่ว่า
คันคนหลายข่อยบ่สู่ยันคนไตเขาไหลแทง
อย่างคือไปหากินไก่เตี๋ยไปปนเอาอย่าง
ปนเอาฮอดกระป๋องแป้งฮอดกิ๊บปักผม ปนฮอดซุ้มกระป๋องนมอยู่มือเด็กน้อย
โอ้ยโจรตายอือตายอยากเหลือกสันเนาะ
มันบ่แม่นตายคือตายอยากได้พอได้เนี่ย
สันตัวจังไปจังสัน
ปนดะเอียงขวงหนาบ่ได้ไม่จังสมเจ้าของฐานะเป็นโจรสมเกียรติเจ้าของซะเด้อ
เออ ห่วยเขาว่าสั่งก็ไปปนให้ในเพียงสัน
บอกมาครับเรื่องปนถนัดมากเขาว่ากินแปดเดือนก็ได้ปนหยังพอ
หญ้าม่อนข่อยหกหก
เอ้า ปนหยามันจะได้บ่มันเขาว่าเสียหยาด้วยเลย
นั่นละไปเสียหญ้าก็ไปขายหญ้าเดียวกันละ
อ่ากินใส่มึงเอ้ยมันเลยใส่เขาบอกว่าเป็นปนหยาพะนะ
มักปนมักขาเด้
มันก็ต้องแง่ที่ขั้นข้อมันต้นนั่นน่ะ เนี่ยฮอดใส่อีกล่ะ
ไว้
โอ้ยมันมาส่วนโมให้เว้ย
เจ้าอย่าเว้าน้ำหรูหลาย
เจ้าก็จะว่าน้ำข่อยเจล่ำไปเลยที่หรอ
ก็จะว่าข่อยท่าไงอีกแล้ว
ปนกระป๋องนมอยู่มือเด็กน้อย
บ่บ่ละว่าแล้วคัน
น้อย
เอาผ่าน กูพอใจแล้วล่ะ
เจ้าจะเบิ่งก่อนแนวนี้ กระป๋องนมอยู่มือเด็กน้อย
มันว่าได้อยู่มันแกล้งข่อยซื่อๆแหม
สมกับตัวของข่อยเป็นโจรที่คนซา
อืม
พ่อไม่ถึงเวลาบ่ได้หาออกปนมันเก็บทองเกือบตายผู้ฟังเอ้ย
ห่วงตายแต่ป่นลูกก็พอสิแตกมันยังบ่หูจักอยู่
โอ้ยมียาแอนตาซินยังไม่ต้องกลัว เกิดดอกฮอนเก็บแข้งเก็บขา
เป็นโรคประดงต้น
โอ้ยมียาประดงเกณฑ์นครไม่ต้องยัน
โอ้
แม่นไปเอาหมอมากระบอเศร้ารกไปใด
อืม
ถึงเวลาเป็นไข่เก็บแอวบ่ค่อยบนขันในยางออกปนสาแล้วจังคอยเศร้า
อุ้ยโรคจะได้มาดื้อยาแต่ว่า
ขนาดกินบักข้าวบ่เคยปอกฮอดกระปู
เลือดเบิดหน่วย
ฮอดเปียกฮอดขวน
มึงอย่ามาคุยมึงอย่ามาว่ากูเงือดไหลกูบ่เงือดดอก <laughs> ปอกข้าวหน่วยหน่อยเหมืองเนาะ
โอ้เจ้าบ่เข้าใจบักข้าวเขาปั๊มมาแกงยอดอ่อนๆมาช่อดอกมันน่ะ
ยอดเดียวร่วมกันได้หมอเดียวนั่น
เออหวานๆนั่นน่ะ
ว่าขอสดบวงหนึ่งหกหน่วยบนต้นแหม่
นั่นล่ะเว้าสู่ฟัง
ว่ากูระวังหน่วยบักใหญ่ที่สุด
เข้าใจได้ไหมเว้ย ย่างเขาดงไปเก็บเห็ดตั้งแต่เสือกันยังยาน
ย่านต้นเลี้ยวบางหนาจึงเฮ็ดเพิงท่ามนี่แหม่
โอ้ยหาขวมึงเอ้ยจะมาจากกูมาตีกะกักแล้วนี่แม่ ขึ้นคู่พันไปยิ่งสร้างพอไปถึงกลางทางก็เรียกพ่อหมูไก่
นั่นละเพิ่นว่าฟุกของจักเนี้ย
ก็ผมคือโจรไงหากินแต่ลาบสร้างเลยบ่อยาก ฮอดลาบไก่
มันบ่แม่นหมองลงแหม
เอ้ยเอ้ย
โอ้
ลมพัดตองใบไผ่โวกพี่โว
ลมบะตองใบไผ่โวกวิโว ลมบ้านตองใบโพโวกวิเวกโจกเจกน้ำล้นตอนฟ้ากังเขื่อนวัง
จะล่ำก้อนข่อยไหมล่ะ
พอได้ก้อนเจ้าผลก้อนนี่
เอาเจ้าคือใดพอ
ก่อนมาล่ำแม่บุญเพ่งต้น ก่อนห้องเจ้าของบ่ดีห้องผู้อื่นมาอัดไทย ข้าพเจ้าคือโจรไงเคยกินแต่ลาบสร้างเลยบ่อยากหอลาบไก่เลย
ว่ามันลงได้กับบุญแล้วได้ล่ะ